สวัสดีครับเจอกับโอ้ยแต่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวัสดีครับผม โอ้ย โอ้ยสวัสดีครับผม LenKung Channel วันนี้ก็จะไปทำการเล่นเกม อะไรดี นี่ก็จะไปทำการเล่นเกม โอ้ย โอ้ยสวัสดีครับผมLenKung Channel วันนี้ก็จะมาทำการเล่น โอ้ยสวัสดีครับวันที่ โอ้ยสวัสดีคุณ Channel วันนี้ก็จะมาทำการเล่นเกม GROWTOPIA เอ้ยไม่ใช่เล่นเกมสิมันนี้ก็จะมาสอนวิธีการ ไง แบบเปลี่ยนสีตัวอักษร กันนะ ก็ถามว่าคนยังไม่เป็นอะ จะเปลี่ยนธงผมก็ทำไปแล้วถ้าไม่ ในโทรศัพท์นะผมเป็นคอมแต่คอมอะเปลี่ยนได้แต่ว่าในเนี้ยมันเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าผมไม่รู้นะ อย่า มันต้อง one moment update in item เลยวะ ต้องสองรอบ ถอนฟาร์มเลย เย่วิธีเป็นสี โอ้ย อะไรเนี่ย เมืองไม่ดีเลยวันนี้ คุณเห็นไหม อ่ะ โอเคนะไม่ที่เป็นคือกดตรงนี้ ไม่ต้องกดค้างอะ แค่ครั้งเดียว แล้วก็คุณอยากได้สีเหลืองคุณก็กดเลข9แล้วก็กดนี่ นี่ฮะนี่ สองอัน ผมก็คงรู้แล้วล่ะว่ามันเปลี่ยนยังไง มา ทำให้ดูหมดเลย ว่าสีไหนเป็นสีไหน เลข1คือสี ฟ้า เลข2คือ เลข2คือ นี่เลข3คือ อะไรวะ เลข3คือ นี่นะ เลข4เอ้า เลข4คือ เอ้า เลข5คือนี่นะ นี่เลข6นี่เลข7 เลข7นะ เลข8นะ เลข9ก็จะเป็นสีเหลืองนะ โอเค ก็คงรู้กันแล้วแหละนะ ก็ต้องขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ เจอกันใน part